ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพามาดูในส่วนของแปลงไผ่ทดลองปลูกนะครับ ไผ่แปลงนี้ก็เป็นแปลงไผ่สายพันธุ์เลี้ยงหวานนะครับ ที่ผมทำการปลูกไว้นะครับ ก็อายุประมาณ 7 เดือนแล้วนะครับผม สำหรับแปลงนี้มีปัญหาอะไรนะครับ นี่มาดูเลยสิ่งผิดปกติที่ผมเจอนี่ครับ บริเวณลำต้นนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นราดำๆนะครับนี่นะครับนี่ เป็นราดำๆเนี่ยเกาะบริเวณลำต้นนะครับ ตั้งแต่ลำต้นด้านล่างนะครับ ถึงขึ้นมาด้านบนด้านยอดเลยนะครับ แล้วก็ตามกิ่งแขนงนะครับ นี่เห็นว่าเป็นราดำๆเห็นไหมครับนี่ ตรงใบก็เป็นนะครับนี่เยอะเลยนะครับ ใบตรงนี้ก็เป็นราดำๆนะครับ นี่ กิ่งก้านตรงนี้ก็เป็นราดำๆนะครับ นี่ ลามมาทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้พอเรามือทำการถูหรือว่าขูดนะครับ มันก็ออกนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ พอผมเอามือขูดหรือว่าถูเนี่ยก็ออกนะครับนี่ นี่ก็กลายเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มันคือราดำนะครับนี่ ราดำมาจากไหนนะครับ มาจากไหนนะครับ จากที่ผมสังเกตนะครับ ต้นอื่นจะไม่เป็นนะครับ นี่มาดูต้นนี้ก่อนเลยนะครับ อย่างต้นใกล้ๆต้นนี้นะครับ นี่ ลำต้นมันก็ต้องเขียวแบบนี้นะครับ นี่ เขียวปกติแบบนี้ไม่มีราดำมาทำการเกาะนะครับ นี่สภาพนี้คือสภาพปกตินะครับ ของต้นไผ่เลี้ยงหวานทั่วไปนะครับ นี่ แขนงก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ไม่มีราดำ จากต้นนี้ที่ผมพบเลยปัญหามาจากอะไร นี่ ปัญหามาจากต้นข้างๆครับนี่ ต้นนี้เลยเห็นไหมครับนี่ ต้นนี้นะครับ มันเป็นต้นไม้ประดับนะครับ ซึ่งมันมีพวกเพี้ยแล้วก็พวกรานะครับนี่ อันนี้เป็นเพี้ยหรือเป็นอะไรสักอย่างครับ เป็นเพี้ย เพี้ยพวกนี้มันก็จะมาทำการกัดกินในส่วนของน้ำเลี้ยงนะครับ น้ำเลี้ยงของต้นไม้ต้นนั้นๆนะครับ จากนั้นมันก็จะทำการถ่ายมูลนะครับ ถ่ายมูลไว้นะครับ ของตามกิ่งก้านนั้นๆ พอมูลมันอยู่กับในส่วนของกิ่งก้านผสมกับความชื้นนะครับ ทำให้พวกราดำพวกนี้มันขยายพันธุ์นะครับ ก็คือรามันก็จะมากินมูลของพวกเพี้ยนี่อีกทีหนึ่งนะครับ ทำให้มันขยายมาที่ต้นนี้นะครับ จากนั้นต้นไผ่ต้นนี้เนี่ย มันมาอยู่ใกล้นะครับ นี่มันมาอยู่ติดกันเลย ชิดกับต้นนี้เลยนะครับ พวกราตัวนี้มันก็เลยขยายพันธุ์มายังที่ใบนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ ที่ใบของไผ่ต้นนี้ แล้วก็ลามมายังกิ่งก้านนะครับ แล้วก็ลามมาเรื่อยๆ จนถึงลำต้นของไผ่ต้นนี้นะครับ ดังนั้น ปัญหาที่พบเลยก็คือมันลามมาจากต้นนี้นะครับ แล้วก็ย้ายมาสู่ไผ่ต้นนี้นะครับ การแก้ไขต้องทำอย่างไรนะครับ การแก้ไขเลยผมต้องทำการตัดแต่งกิ่งต้นนี้ออกทั้งหมดนะครับ เพื่อให้มันโปร่งนะครับ แล้วก็ทำการฉีดพ่นยาเพื่อกำจัดพวกเพี้ยตัวนี้นะครับ เป็นต้นเหตุของพวกราดำนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการดูแลรักษาโรคและแมลงของไผ่นะครับ สวัสดีครับ